มังกรดำที่หลายคนในจังหวัดขอนแก่นกลัวและขยาดในอดีตพลิกรูปลักษณ์กลุ่มจากหน้ามือเป็นหลังมือในปัจจุบันด้วยกระบวนการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมสมาชิกในกลุ่มของหัวหน้ากลุ่มพี่เปียกประดิษฐ์จรัสอสุชีวะด้วยการยึดหลักสร้างรายได้ให้แก่สมาชิกในกลุ่มเหมือนเดิมแต่เป็นอาชีพที่สุจริต
ทุกวันนี้นี่จะถูกเช็ค จะเช็คกลุ่มตลอดว่าใครอยู่ใครไป คือจะไม่ให้คนนอกหรือคนที่มีลายสักก็ตาม ถ้าเกิดความประพฤติหรือทำสิ่งแย่ๆ เราจะตัดออกเลย แล้วเราจะไม่ให้สมาคมกับกลุ่ม ของเด็กทั่วไปที่ว่ามาฝึกหรือว่ามาทำก็ดี ก็จะกลายเป็นพวกกลุ่มมังกรทั่วไป อย่างระบบมันนี่ถูกฝึกมาโดยหัวหน้ามังกร หัวหน้ามังกรนี้ถ้าฝึกออกไปแล้วอย่างในส่วนของอาชีพในช่างต่างๆ มังกรพยัคฆ์จะเป็นคนรับลูกต่อ จะเป็นคน ปรับระบบว่าคนไหนผ่านหน้างานตรงไหน แล้วก็จะดึงออกไปทำงาน
กลุ่มว่าที่มังกรดำรุ่นต่อไปที่กำลังฝึกกับพี่เปียกมีด้วยกันหลายคน แต่น้องๆที่ใกล้ชิดจะมีคิว นัท อ้น เฟิร์ส และมีรุธเด็กนอกกลุ่ม แต่มีความสามารถด้านรับเหมาก่อสร้าง เพราะจบวิศวกรรมโยธา พี่เปียกจึงดึงรุธร่วมทำงาน เพื่อแชร์ความรู้กับเพื่อนๆที่ทำงานด้วยกัน เพราะคิว นัท อ้น เฟิร์ส จะถนัดภาคปฏิบัติการรับเหมาก่อสร้าง ในขณะที่รุธจะถนัดด้านทฤษฎีการรับเหมาก่อสร้าง
พี่ชวนเขามาร่วมงานครับ
อืมชวนมาร่วมงานใช่ไหมคะ
ครับ เพราะผมเป็นนักศึกษาจบใหม่ตอนแรกชวนว่าน้องต่อไฟเป็นไหมเออ ก็บอกว่าเออนิดหน่อยผมก็เลย
อืม
พี่ก็มารับมาส่งครับก็แบ่งหน้าที่กันครับ เออพี่ก็ ชี้แจงว่าเออเป็นอะไรถนัดอะไรแกก็สั่งให้ทำให้รับผิดชอบใน งานที่ได้รับมอบหมาย
น้องๆกลุ่มนี้พี่เปียกดึงมาช่วยและสร้างรายได้ในโครงการคนขอนแก่นไม่ทอดทิ้งกัน ในบ้านที่น้องๆต้องช่วยกันซ่อมแซมและเรียนรู้การเป็นผู้ให้โอกาสแก่ผู้มีโอกาสน้อยในสังคม คือบ้านของยายอุไรคุยกา วัย 57 ปี เจ้าของบ้านเลขที่ 20/12 ภายในชุมชนสามเหลี่ยม 5 เขตเทศบาลนครขอนแก่น วินาทีที่ยายอุไรเจอช่างที่จะมาซ่อมบ้าน ยายกลั้นน้ำตาปลื้มปิติเกือบไม่อยู่
จะทำให้พี่ซึ้งไปเดี๋ยวพี่จะหมดตังค์ช่วย
อืม
ดีใจ
ไม่เป็นไรครับแม่
ค่ะ แล้วพี่เปียกมากี่ครั้งแล้วคะที่มา
อือฮึ โอ้
สอง
ครั้งนี้ครั้งที่สี่แล้ว
อ๋อเหรอคะ
แต่ที่มาจริงๆเนี่ยสิ
ครั้งที่สี่นี่ทำเลย
อืม
สามครั้งสี่ครั้งในครั้งที่สี่
อืมแล้วเป็นยังไงบ้างเห็นช่างมาวันนี้รอตั้งหลายวัน
โอ้ยดีใจ วันนั้นเห็นเอาปูนมาก็ดีใจแต่ไม่อยู่บ้านไปตลาด
อ๋อ อ
ก็ดีใจแล้วโอ้ยคืงมาก็หาย
ม
แม่
เงียบไป
ไปเร่งทางนู้นเขาก็ตามไปนู่น
ก็คิดว่ายังทำทางนู้นไม่เสร็จก็ปลอบใจตัวเองไม่ได้พูดกับใครพูดกับตัวเอง ไปขายของก็พูดกับตัวเองไปเรื่อยขายดีๆอย่างนู้นอย่างนี้ปลอดภัย
แม่อันนี้คือเจอมาเกือบทุกหมู่บ้านนะ
ขับรถคนเดียวอย่างเงี้ยพูดแต่คนเดียว
ครับ
ปลอบใจตัวเองไปเรื่อยๆจ้าจ้า
ไม่เป็นไรแม่ เดี๋ยวผมจะทำให้เสร็จให้ดีที่สุดนะ
ดีใจ
สองอัน
เพราะมันจะได้สบายใจ แมว
นะอยู่ฝั่งนู้น
เยอะ แมวเยอะ
แม่อย่าร้องไห้ไปเรานั่งก่อนเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวผมจัดให้
ก็บอกว่าดีใจไง เห็นมาเราดีใจ
อ่ะเรียบร้อยแล้ว วันนี้ถ้า 4-5 หมู่บ้านนี้พี่แย่เลยนะเนี่ย
แต่อยากพูด แต่ช่างนี่จะพูดขึ้นก่อนมันรู้ใจ มันจะรู้ใจ3 วันนะ จะดีใจนะมีหน้าต่าง แล้วก็ประตูหลังบ้าน แล้วก็ แมวมันรอดมาได้มันเป็นรูเป็นอะไรอย่างเงี้ย
น้องๆกลุ่มนี้จะมาทำงานประมาณ 10 นาฬิกาและจะเลิกงานประมาณ 17 นาฬิกาของทุกวัน ซึ่งพี่เปียกบอกว่าหากน้องมาทำงานเมื่อไหร่จะได้ค่าแรงตามจำนวนชั่วโมงที่มาทำงาน โดยต่อวันทำงาน 8 ชั่วโมง น้องๆจะได้ค่าแรง 300 บาท และตลอดการทำงานจะมีพี่เปียกคอยดูแลน้องๆ เพราะงานซ่อมแซมบ้านจะยากกว่างานก่อสร้างบ้าน และบางครั้งน้องๆต้องการที่ปรึกษา
ระวัง ขึ้นมาเรื่อยๆพี่นัท ใจเย็นๆเดี๋ยวทั้งแผง พี่เปียกขี้เกียจเสียตังค์ซ่อม เอาเองเหมือนเดิม คนละค้อนคนละอันกันเลยไม่เกี่ยวกัน หน้าที่คนละอย่าง เนี่ย เรียนซะสูงเนี่ย ความรอบคอบเห็นไหมถ้าไปโดนเนี่ยอ่างไอ้นั่นเขาแตกนี่ตายเลยโดนแล้ว
ไว้พริบอ่ะไว้พริบอ่ะมีไหม
และอีกบ้านหลังหนึ่งในเขตเทศบาลนครขอนแก่นที่มีพี่เปียกและกลุ่มน้องจะต้องเข้าไปซ่อมแซมคือบ้านของยายนวลจันทร์กองเกิดวัย 59 ปีและตาสมานกองเกิดวัย 62 ปีซึ่งตาสมานมีปัญหาขาอ่อนแรงทั้งสองข้างและต้องนั่งรถวีลแชร์พ่วงกับรถสามล้อไปขายของทำให้ไม่สะดวกสบายเมื่อลงจากบ้านและเจอสภาพบ้านที่ช่วงฝนตกดินรอบบ้านจะแฉะทำให้ไปมาลำบาก การรับเหมาซ่อมแซมครั้งนี้พี่เปียกได้รับงบประมาณ 5,000 บาทจากเทศบาลนครขอนแก่นและมีกำหนดเสร็จงานภายใน 1 วันทำให้พี่เปียกและบรรดาน้องๆจะต้องเร่งทำงาน
ส่งเร็ว ไม้ส่งยังไม่นับไม่ออกอีกเหรอว่าส่งไม้ส่ง
ไอเฟิร์นยกมาได้
ไม่มีแล้ว ลงไป อ้าว
เทกองไว้เลยได้สิไล่เองเนาะ
เดี๋ยวพี่
ไม่ต้องย้าย เทกองไปก่อนเลยเทกอง
เดี๋ยวพี่จะไปดูถังปูนเพิ่ม เดี๋ยว3 เดือนนี้ทั้งเดือนตีแบบอย่างเดียวไม่ต้องทำอย่างอื่น หาไม้ยาวกว่านี้ ไม้เสี้ยนแบบนี้เนี่ยที่ปูนมันถมหัวเนี่ยเขาไปตีด้านใน ไปหักไม้มาไม้มี
ปลาบปลื้มดีใจมีกำลังใจหลายที่ว่ามาเฮ็ดคิดว่าสิได้อยู่ดีคิดว่าสิได้ห้องน้ำห้องหยังทางเที่ยวเนี่ยก็คิดว่าเพราะว่าฝนตกนี่มันเป็นขี้ตมเดะ ดินมันเหนียว ดินเหนียวถ้าลาดเนี่ยก็คิดว่าสิเที่ยวง่าย
แล้วอย่างบ้านเนี่ยอย่างปีที่แล้วเนาะก่อนที่ช่างจะมาเนี่ยคือเราอยู่กันยังไง
ชำรุดอยู่ก็อยู่ไปจั่งซั้นล่ะตามมีตามเกิด เพราะว่ามีจั่งใดก็อยู่ไปจั่งซั้น
นอกเหนือจากการสร้างรายได้จากการทำงานแล้ว เด็กกลุ่มนี้ยังได้เรียนรู้ถึงความสุขใจของการเป็นผู้ให้ ให้โอกาสแก่คนยากไร้ในเขตเทศบาลนครขอนแก่น
ลูกพี่เขามีความสามารถในเรื่องซ่อมแซมหรือก่อสร้างอะไร คือได้ทราบว่าคุณเปียก เขาเนี่ยเขาจบการศึกษาในเรื่องด้านนี้พอสมควร ฉะนั้นเราลองให้เขาทดลองว่าเราก็มีภารกิจเกี่ยวกับคนขอนแก่นไม่ทอดทิ้งกัน คือการซ่อมแซมบ้านให้กับผู้ยากไร้ แล้วก็ลองชักชวนเขามาว่ามาเป็นอาสาไหม อันนี้ก็เป็นงานที่สำนักสวัสดิการช่วยสนับสนุนแล้วก็ดูแล เป้าหมายที่ทำมาในปีงบประมาณ 57 เนี่ย คือทำไปแล้ว 5 หลัง คือเป้าหมายทั้งหมดของปีนี้สำนักสวัสดิการจะดำเนินการอยู่ที่ 25 หลัง 5 หลังนี่ผ่านตลอดนะ ผอ.ก็ยังงงอยู่ว่านี่มันเป็นความถนัดของเขาจริงๆ โดยเฉพาะของคุณเปียกเนี่ย เวลาแกเขียนแปลนเขียนประมาณราคาก็เหมือนมืออาชีพเลยตัวหนังสือแกก็สวย แล้วก็ คิดวัสดุอุปกรณ์ได้ออกมาได้เหมือนราคาในร้านน่ะนะคะ ก็คิดว่าจะสนับสนุนเข้าไป
ในส่วนของสังคมจริงๆ กับน้องๆเนี่ย ที่อยู่ทุกวันนี้ที่ทำทุกวันนี้ได้นี่ คือแรงขับเคลื่อนที่มันสูงแล้วมันเร็วมากแล้วมันสามารถรับคนได้จำนวนเยอะๆเนี่ยในการมาปรับเนี่ย มันเกิดจากเทศบาล ถ้าไม่มีหน่วยงานหลายๆหน่วยงานเข้ามาร่วมมือกัน จะไม่เกิดสิ่งนี้เกิดขึ้น โดยกำลังเงินของพี่โดยกำลังสติปัญญาของพี่ พี่คงทำได้แค่ปีหนึ่ง 4-5 คน 2-3 คนแค่นั้นหรอก แต่เมื่อทางนี้มีกำลังเขาสูงกว่า เราต้องยอมรับว่าเทศบาลใจถึงมากเพราะไม่มีใครกล้าจับงานแบบนี้ แต่หลังจากจับงานแบบนี้มา 4-5 ปีเรารู้สึกว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลง เราลดอาชญากรรมลงไปเยอะ ธรรมดาในทั่วขอนแก่นเนี่ยตอนคืน เกือบเช้าก็ดีริมบึงก็ดีเนี่ยป่านี้วิ่งไล่ปล้นกันตีกัน จะรู้สึกเลยว่า คดีต่างๆจะลดลง
ไม้ ท่อ อ้น ไปขนไม้
พี่เปียกกำลังแบ่งหน้าที่ของน้องๆแต่ละคนที่ต้องรับผิดชอบในงานบุญ ซึ่งงานบุญในความหมายของกลุ่มมังกรดำจะแตกต่างจากงานรับเหมาก่อสร้างทั่วไป เป็นงานที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม และไม่ได้งบประมาณหรือเงินจากการรับเหมา เป็นงานที่ต้องใช้ใจล้วนๆในการทำ เช่นงานนี้การร่วมแรงร่วมใจ สร้างศูนย์การเรียนรู้เด็กชายขอบที่ฐานการเรียนรู้เกษตรอินทรีย์ของเทศบาลนครขอนแก่น ซึ่งอยู่ในชุมชนโนนทันแต่บรรดาน้องๆต้องกินต้องใช้ทุกวัน พี่เปียกจึงควักเงินส่วนตัวมาจ่ายค่าแรงให้กับน้องๆ ดังนั้นน้องๆในกลุ่มจะรู้กันว่า หากวันใดมีงานบุญจะได้ค่าแรงวันละ100 บาท
จะกลายเป็นลักษณะที่ว่าอยู่กันแบบเหมือนครอบครัว ในการฝึกน้องทำงานนะ ไม่ใช่ระบบธุรกิจ
ย้อนกลับในอดีตพื้นที่แปลงเกษตรผืนนี้ เทศบาลนครขอนแก่นมอบผืนแห่งนี้ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ด้านเกษตร เพื่อสร้างอาชีพแก่กลุ่มเด็กชายขอบ ซึ่งหมายถึงเด็กนอกระบบการศึกษา เด็กเร่ร่อน เด็กมีปัญหาและเด็กยากจน และกลุ่มมังกรดำเป็นผู้บุกเบิกพื้นที่แปลงเกษตรผืนนี้ และปัจจุบันกลุ่มลงแตกรับช่วงต่อ ดูแลแปลงเกษตรผืนนี้ และปลูกพืชผลทางการเกษตรหลายชนิด เพื่อต่อยอดสร้างรายได้ให้แก่สมาชิกในกลุ่ม พี่มหาอังคารชัยสุวรรณครูอาสาสอนเด็กเร่ร่อน สำนักงานการศึกษาเทศบาลนครขอนแก่น เป็นแกนหลักสำคัญในการขับเคลื่อนกิจกรรม ส่งเสริมอาชีพและการศึกษาของกลุ่มเด็กชายขอบ บอกเล่าถึงความรู้สึก หลังได้มาคลุกคลีและทำกิจกรรมกับเด็กกลุ่มนี้มามากกว่า 5 ปี
พี่ก็จะท่องเสมอว่า อยากได้ลูกเสือก็ต้องเข้าถ้ำเสือ เมื่อเป้าหมายเราคือเด็ก พูดง่ายๆ เด็กกลุ่มที่เป็นปัญหาสังคม เด็กแก๊ง เด็กแว้น เด็ก พวกเนี้ย ถ้าเราอยากเข้าถึงเขา เราต้องไปเป็นเพื่อนเขา เป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้องกับเขา แต่วิธีที่ ดีที่สุดมันต้องมาจากฐานใจเราด้วยนะ จริงใจที่จะทำ จริงใจที่จะเข้าหาเขา ไม่ใช่เพื่อผลงาน ได้สัมผัสว่าเด็กกลุ่มเนี้ย ไม่ธรรมดา ถึงบุคลิกภายนอกถ้าดูผิวเผินก็น่ากลัว มี ไม่กล้าเข้าใกล้อะไรเงี้ย แต่ถ้าเข้าไปจริงๆเนี่ย สมองของเขายังดีนะ สมองดี โครงสร้างร่างกายพร้อม
เดี๋ยวจะพึ่งไอ้นั่น อันนั้นสุดยังเดี๋ยวยกกลับ ได้ยัง ได้ยัง อย่าพึ่งดึงมายัง
อ๋อ
เอาขันได้ขันไปเรื่อยๆ
นิยามของยอดคนเนี่ยคำว่ายอดคนไม่ว่าสถานการณ์อะไรจะเกิดขึ้นเราก็จะยิ้มรับมันแล้วเราแก้ไขมัน มีสติ แล้วก็ ความหมายคือต้องเป็นประโยชน์กับสังคมด้วย คำว่ายอดคนนี้มันเป็นทุกอย่างหมายถึง คนธรรมดาทั่วไปก็ถือว่าเก่งละในบางกลุ่มแต่เราต้องเป็นยอดกว่านั้น คือต้องเป็นสุดยอดของยอดไม่จำเป็นต้องรวยมหาศาลหรือจนมาจากไหนขอให้เป็นคนคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตในสังคม อย่างมีสติและแข็งแกร่ง คือเป้าหมายสุดท้ายของพี่จริงๆนะ ต้องส่งเขากลับสู่ครอบครัว เพราะว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ มันเป็นถาวรของเขาอะนั่นแหละคือครอบครัวตัวจริงของเขา แต่ก็ไม่ใช่ว่าครอบครัวมังกรจะเป็นครอบครัวหลอกๆปลอมๆอะไรไม่ใช่เลยแต่มันเป็นครอบครัวใหญ่เป็นครอบครัวเสริม และครอบครัวเขาจริงๆก็เป็นครอบครัวหนึ่งของครอบครัวมังกร มันผนวกกันพอดี
พี่เปียกประดิษฐ์จรัสอสุชีวะหัวหน้ากลุ่มมังกรดำบอกว่าก้าวต่อไปของกลุ่มมังกรดำยังคงฝึกฝนว่าที่มังกรดำรุ่นใหม่ต่อไปเพื่อให้เป็นยอดคนก้าวออกจากปมชีวิตที่มืดมนนอกจากนั้นยังนำจุดแข็งของกลุ่มคือสมาชิกที่แข็งแกร่งอดทนสภาพร่างกายพร้อมทำประโยชน์มาช่วยเหลือคนที่อ่อนแอกว่าในสังคมด้วยความสามารถที่สมาชิกในกลุ่มมีอยู่และนี่คือเป้าหมายของกลุ่มมังกรดำที่เลือกเดินและทำนับต่อจากนี้พีรพัฒน์รัตนพงษ์ธรัตน์ถ่ายภาพสิกิตรีเกิดมงคลทีมข่าวโฮมทีวีรายงาน